อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็ ฝนตกครับผม หัวเปียกมาเลยครับ อ่า อ่า พายุมาครับวันนี้พายุมา อ่า พายุมา ทำให้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเตาถ่านครับผมอ่าจะมีผลอะไรต่อเตาถ่านว่าเราก็ได้ ใช้ ผ้าเต็นท์คลุมไว้ครับเออเนาะยังไม่ได้ไปตรวจดูเลยครับผมช่วงเช้านี้ ดูสิครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหน้าครับ ฝนอาจจะ ตกทั้งวันนะครับวันนี้เพราะว่าดูข่าวแล้วครับว่าพายุจะตกมา ประมาณหกวันนะครับผมเอาเดือนสิงหาเนี่ยนะครับผมได้ดูเบื้องหน้าครับผม อ๋อเปียกชุ่มไปทั้ง นั่นแหละครับผมนี่หน้าบ้านผม เนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่
ทานครับผม
อ่า ใน อ่าบริเวณเตาถ่านของผมครับเนาะ อ่าดูควันสิครับผม ต่อปกติผมจะต่อท่อยาวขึ้นไปครับเพราะว่าน้ำฝนมันรินเข้ามาก็เลยทอด ให้เหลือท่อสั้นๆครับผมท่อปองควันสั้นๆเนาะ ดูฝนครับดูท่าว่าวันนี้ฝนเดือนสิงหาครับผมอ่าตามที่พยากรณ์อากาศได้บอกมาว่ามันจะเข้า ประมาณหกวันครับผม อ่าถึงวันที่หกแล้วครับผม นะ ดูท่าว่ามันตกบ่แรงครับแต่ว่า เรื่อยๆครับผม ผมก็ได้มาตรวจเช็คบริเวณเตาของผมเนาะ บริเวณตามครอบแล้วครับผมบ่ให้น้ำบาเข้ามาครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ อ่ามุงสังกะสีเพลิงให้ดีๆครับผมเนาะ ก็ทำมีงานหลายอย่างนะครับก็เลย ทำอย่างอื่นไปก่อน นะครับกว่าน้ำบาเข้ามาครับน้ำซึมเข้ามากว่าบาเข้ามาครับ ก็ตกประมาณนี้ก็จะถือว่าเอาลมมาห้อมนะครับผมกลัวน้ำมันบ้าเข้ามา ครับผมจะพาไปดูปล่องควันนะครับผม นะครับผมควันก็ออก ปกติครับ อ่าไปยังห่มมอเอาน้ำส้มควันไม้ด้วยครับผมเพราะว่า อ่าน้ำส้มควันไม้ผมก็บ่ค่อย ยากตรงเอาปันได้แล้วครับผมเนาะ อ่าปกติคนเผาถ่านก็ต้องเอาน้ำส้มควันไม้ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาแตะดู นี่ครับแตะดูว่ามันอ่าเหนียวเหนียวคล้ายๆคือกับตังเมครับผม เนาะ อ่า ก็แสดงว่า วันนี้ครับ ก็อาจจะคงได้ปิดเตาหรือหรือว่าบ่ได้ปิดเตาก็บ่รู้ครับผมเพราะว่าดูน้ำส้มขวัญไม้ที่ไหลออกมาจากปลายท่อมัน มีเริ่มเหนียวๆคล้ายๆเหมือนกับตังเมแล้วครับผม อ่า เนี่ยครับไหลมาเต็มเลยครับผม อ่า ผมก็ต้องมันมาตรวจดูครับผมเพราะว่า ก็ หลายวันแล้วครับผมก็คงอาจจะได้ปิดเตาวันนี้หรือบ่ได้ปิดผมจะดูที่ควันแล้วก็ดูที่ น้ำส้มควันไม้ที่มันไหลออกมาแล้วมีอาการอย่างที่ผมว่ามันออกเหนียวๆเหมือนกับตังเมนะครับ ก็ต้องดูคร่าวๆรวมกันครับผมถ้าควันมันออกมาเป็น สีแบบจางๆฟ้าๆก็ ก็ เราก็ต้องมา ดูที่น้ำส้มควันไม้เมื่อกี้นะครับผมถ้าเหนียวๆ บวกกับ น้ำส้มควันไม้ออกเหนียวๆเหมือนกับตังเมก็โอเคครับ คงจะปิดครับแต่ตอนนี้ อาการมันก็คือควันออกตามปกติครับควัน ดำๆค้ำๆครับบอกใสๆเหมือนสีฟ้าๆครับผม แต่น้ำส้มควันไม้ออกสีเหนียวๆครับก็แสดงว่าผมกะว่าวันนี้อาจจะได้ปิดหรืออาจเมื่อคืนอาจ วันช่วงเช้าบ่ได้ปิดก็อาจจะตรงเมื่อคืนนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ควันออกตามปกติครับ เนี่ยครับผม ครับผมแล้วก็มาตรวจความเรียบร้อยครับน้ำมาซึมเข้าแล้วครับผม เนาะ เพราะว่าตกมาแบบบ่มีลมกระชากก็โอเคครับผมต้องมาเรื่อยๆธรรมดานะครับผม ก่อนที่ผมจะพาไปดูพันธุ์ไก่ข้าดำออกใหม่ๆครับผมก็มาย้ายเป็ดครับผม ย้ายเป็ดเพื่อ ยังไงล่ะครับเป็ดตากฝนครับผมย้ายเข้ามาข้างในครับผมอ่าเป็ดก็ จะได้พอโลกว่าแล้วครับผมอ่ากำลังโตครับผมเนาะ นี่ครับผม เยอะอยู่พอสมควรครับผมอ่าผลผลิตที่ได้ช่วงนี้ครับผมก็ต้องพึ่งตู้ฟักไข่นะครับผม เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ อ่าฟักไก่ฟักยักษ์นี่ครับผม ก่อนจะไปดูลูกไก่ก็ผมก็มาย้ายเป็ดครับผมเนาะ อ่าเป็ดมันตากฝน นะฮะ เป็ดตากฝนเปียกหมดเลยเป็ดกำลังโตครับผมกำลัง จะโตกำลังผลผลิตกำลังจะได้ครับผม เนาะเพราะว่าเราดีอยู่ข้างนอกครับเพราะฝนมันตก อ่า ครับเดี๋ยวผมพาไปดูลูกไก่ครับเพิ่งเกิดใหม่ครับผม เนาะสักครู่ อาจจะดูมืดๆเลยครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู เอาใส่กล้องไว้อย่างดีครับ เนาะลูกไก่ลูกไก่เพิ่งเกิดใหม่ โอ้ผ้าปกไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชครับบางคนอาจจะไม่เห็น
ดูสิ
นี่ครับผมก็ได้ประมาณสองตัวสามตัวครับอ่าเป็นไก่ข้าดำครับใครอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อทางผมนะครับผมไก่ข้าดำต้มแซ่บกินแซ่บครับผมอ่าตัวดำข้าดำครับ
นี่ อ๋อ
เดี๋ยวหามาดูใกล้ๆกัน นี่ครับ
ไม่ได้เอามา
ของแท้ครับไก่ข้าดำนี่ครับดูค่า อ่า
ฮะ
นี่ครับพันธุ์ไก่ข้าดำครับเนาะ อืมเดี๋ยวผมจะปิดไว้ดีกว่า ครับ ปิดไว้ปิดไว้
ไปไปไป เอามันอยู่กับสิ
อ่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วครับผมผมพามาดูไก่ ไก่เพิ่ง ออกเพิ่งฟักใหม่นะครับผมเนาะเป็นไก่พันธุ์ข้าดำครับใครที่ยาก อ่าที่ยากได้ไก่พันธุ์ข้าดำเนี่ยนะครับผมก็ ให้ติดต่อผมได้ครับผมทักเฟซมาเลยครับผมเนาะอ่าไก่พันธุ์ข้าดำนี้เวลามันโตขึ้นมา เราก็จะขายได้อีกราคาหนึ่งครับผมมัน ซึ่งว่าไก่ข้าดำนี่มัน มันเข้าเรียกว่ามันอ่าต้มกินแซ่บครับเป็นยาครับผมเนาะ อ่าว่าง่าย เนาะ ของซึ่งว่าไก่พันธุ์ข้าดำนี่ส่วนน้อยครับที่หายากครับผมผมก็ได้เอาแม่พันธุ์ซื้อแม่พันธุ์มาแล้วก็มามาพับกับไก่พันธุ์ตีครับผมอ่าไก่ตี อ่าก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะครับผมก็จะดูอ้วนแน่แล้วก็ ขายก็เท่ากับราคาของเป็ดนะครับผมซึ่งไก่มันจะโตเล็กกว่าเป็ดนะครับผมแต่ราคาขายราคาตัวละสามสิบห้าบาทยังไม่ได้กดติดตามข้อกดติดตามแล้วก็ข้อกดไลค์กดแชร์ครับผมอ่าเนาะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีสาระนะครับผม ก็ จะเอาแนวสาระทุกอย่างครับผมที่ชีวิตประจำวันแล้วก็เกี่ยวกับการเผาถ่านเกี่ยวกับ สิ่งรอบข้างที่มีสาระครับมาอัดอัพโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม